บ้านนี้แม่หญ่ายสุดกับ สาม ลูกชายสุดป่วน ตอนที่ สิบสอง ศึกครัวเดือดกลางตลาด บรรยากาศในสตูดิโอหลังจากผ่านรอบแรกไปแล้ว เหมือนพายุที่เพิ่งสงบ แต่จริง ๆ แล้วกำลังจะเกิดพายุลูกใหม่ที่โหดกว่าเดิม เมื่อพิธีกรประกาศเสียงดังลั่น และรอบต่อไป ผู้เข้าแข่งขันทุกทีมจะต้องไปตลาดสด ซื้อวัตถุดิบภายในเวลา สามสิบ นาที และนำมาทำเมนูสุดสร้างสรรค์ ใครไม่ทันเวลา โดนปรับตกนะครับ เสียงเฮฮาจากผู้ชมดังขึ้น พร้อมกับเสียงถอนหายใจปนสาปแช่งเบาๆ ของบรรดาผู้เข้าแข่งขัน ทีมของแม่เฮียงกับลูกชายทั้งสามก็เช่นกัน ตลาดละแม่ คนอย่างหนูเดินตลาดทีไรเจอแต่คนเหยียบเท้า นิวเคลียร์บ่นพลางยกมือป้องเท้าไว้ก่อนเลย เอ็งจะบ่นทำไมวะนิว ตลาดนี่มันสนามรบของจริงเลยนะโว้ย แรมโบ้ตะโกนเสียงดังราวกับตนเองคือผู้บัญชาการทัพ โปรตอนส่ายหน้าและถอนหายใจ พวกเอ็งนี่ไปถึงก็วุ่นวายแน่ๆ แม่เฮียงยกแอตเติลตบไหล่ลูกชายแต่ละคนด้วยพลังเต็มไม้เต็มมือ เอ็งทั้งสามจำไว้ ในตลาดใครใจอ่อนคนนั้นแพ้ ตามแม่มา ทันทีที่ก้าวเข้าสู่ตลาดสดขนาดใหญ่ กลิ่นคละเคล้าของปลา หมู ไก่ ผักผลไม้ และน้ำปลาก็ประดังประเดเข้าจมูกจนลูกๆทำหน้าหงิกงอ โอ้ย แม่ กลิ่นปลาเน่ามันบุกจมูกผม เอ็งอย่าทำเป็นคุณหนูนักเลยวะ ของแบบนี้มันคือกลิ่นชัยชนะ แม่เหียงหัวเราะเสียงดังสนั่นตลาดจนแม่ค้าหันมามอง โปรตอนหยิบกระดาษโจทย์ขึ้นมาอ่าน เมนูวันนี้ต้องเป็นอาหารประยุกต์จากวัตถุดิบในตลาด และต้องมีความแปลกใหม่ ง่าย แรมโบ้ทำหน้ามั่นใจ เราเอาไก่ย่างจิ้มปลาร้าโรยชีส ไม่ไม่ไม่ เอาปูทะเลคลุกน้ำพริกหนุ่ม แล้วต้มกับนมถั่วเหลือง นิวเคลียร์เสนออย่างมั่วสุดชีวิต โปรตอนยกมือปิดหน้า สองคนนี้จะฆ่าคณะกรรมการหรือไง พอเดินถึงแผงผัก แม่เฮียงก็หิ้วตะกร้าเหล็กใบโตเข้าไปยืนข้างแม่ค้า แม่ค้าจ๋า ผักกาดนี้กิโลละเท่าไหร่จ๋า สามสิบบาทจ้า แม่เหียงไม่พูดพร่ำคว้าผักกาดขึ้นมาทั้งตะกร้าแล้วโยนใส่ตะกร้าตัวเอง เอาเลยสิบกิโล แม่ ใครจะกินหมดวะ โปรตอนตกใจ หุบปาก ของเหลือเอาไปทำหมอนผักกาดก็ได้ ระหว่างนั้น นิวเคลียร์กำลังต่อราคาปลาสลิดกับแม่ค้า อันนี้ สองร้อย ลดได้ไหมครับป้า แม่ค้าส่ายหน้า ไม่ได้จ้ะ นิวเคลียร์ยิ้มกว้างแล้วควักรูปการ์ดโปเกมอนจากกระเป๋า งั้นแลกกับการ์ด limited แทนได้ไหมครับ แม่ค้าชะงักไป สาม วินาทีก่อนจะหัวเราะจนน้ำตาไหล โอ้ยตายแล้วเด็กคนนี้ห่าโคตร แรมโบ้เก่งไม่ต่าง เขาคว้าปูทะเลจากเข่งขึ้นมาแล้วตะโกน นี่คืออาวุธลับของกองทัพเรา ปูดิ้นจนหนีบมือแรมโบ้ดังแกรบ โอ้ย ทั้งตลาดหันมามองพร้อมเสียงหัวเราะกาก แม่เหียงรีบวิ่งมาดึงปูออกแล้วใส่เข่งทันที อย่าโวยวาย ปูมันก็ต้องหนีเป็นธรรมดา แต่มันหนีบเลือดพุ่งเลยแม่ ดี งั้นถือว่าเอ็งสละเลือดให้ทีม ในขณะที่ครอบครัวกำลังหอบวัตถุดิบอย่างบ้าคลั่ง ก็มีอีกทีมเดินเข้ามา ทีมคู่แข่งที่เจอกันตั้งแต่ตอนที่แล้ว ทีมครัวทองที่มีหัวหน้าชื่อแม่พริ้ง ผู้หญิงร่างผอมสูง แต่งตัวเนี้ยบ แล้วก็ชอบดูถูกคนอื่นด้วย โถโถ ดูสิ ทีมบ้านๆอย่างพวกเธอ ซื้อของกันเหมือนจะทำบุญเลี้ยงพระ ไม่ใช่แข่งทำอาหาร แม่เหียงหันขวับ เอ็งว่าไงนะอีผอม ของข้าเนี่ยของดีทั้งนั้น แม่พริ้งเฉิดหน้า ผักกาดสิบกิโล จะทำซุปผักกาดแจกทั้งหมู่บ้านหรอ ทันใดนั้น ทั้งสองแม่ก็เข็นตะกร้าใส่วัตถุดิบเข้าหากัน จนกลายเป็นศึกชนตะกร้าสะเทือนทั้งตลาด โปรตอนรีบแทรกกลาง แม่ หยุด เขาแค่พูดกวนประสาท กวนประสาทก็ต้องสั่งสอน แม่เหียงง้างแอนจะปาแตงกวา แต่โดนโปรตอนดึงไว้ทัน นิวเคลียร์กับแรมโบ้กลับเชียร์ซะงั้น สู้มันเลยแม่ โยนผักกาดใส่หน้ามัน ใช่แม่ ใช้ปูทะเลหนีบแอนมันเลย ตลาดแทบแตกเป็นสองฝ่าย บางคนเชียร์แม่เหียง บางคนเชียร์แม่พริง สุดท้ายเสียงประกาศจากพิธีกรก็ดังขึ้น เหลือเวลาอีก สิบ นาทีในการซื้อวัตถุดิบนะครับ แม่เหียงหยุดหายใจแป๊บเดียว แล้วตะโกน ไปไว้ลูก ชิงไก่บ้านมาให้แม่เดี๋ยวนี้ พอทั้งทีมวิ่งออกไป ผู้คนทั้งตลาดก็เฮกันเหมือนได้ดูคอนเสิร์ตฟรี เมื่อกลับมาที่จุดรวม ทีมแม่เหียงหอบวัตถุดิบมามหาศาล ราวกับกำลังจะเปิดร้านอาหารเอง โปรตอนยกมือกุมขมับ โอ้ย ยังงานนี้ คณะกรรมการคงงงว่าพวกเราจะทำอะไรกันแน่ นิวเคลียร์กลับหัวเราะ ไม่เป็นไรพี่ ความงงคือกลยุทธ์ของเรา แรมโบ้เสริม ใช่ ศัตรูไม่เข้าใจ เราก็ชนะครึ่งหนึ่งแล้ว แม่เหียงตบไหล่ลูกทั้งสามแรงจนกระเด็น ถูกต้อง พรุ่งนี้พวกเอ็งจะได้เห็นพลังผักกาด สิบ กิโลของแม่ ทั้งสตูดิโอดังลั่นด้วยเสียงหัวเราะ เสียงโฮฮา และความโกลาหลแบบซิทคอมที่ไม่เคยแผ่ว